Couple Marry Visa สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาส่งคุณนุ่นนะคะ คุณนุ่นเป็นวีซ่า D4 ค่ะ เป็นเรียนระยะยาว 6 เดือนนะคะ คุณนุ่นเรียนกับมหาลัยอะไรคะ
ขอบคุณวันค่ะ
ตรงกุนกวันนะคะเอาคุณนุ่นรอผลนานไหมคะ
9 วันทำการไม่รวมวันหยุดค่ะ
9 วันเองนะคะ เราสมัครมหาลัยให้คุณนุ่น 5 มหาลัยนะคะ แล้วก็มีมหาลัยตอบรับคุณนุ่นเนี่ยตั้ง 2 มหาลัยเลย
ก็ขอบคุณ Couple Marry มากค่ะ มาใช้บริการครั้งแรกก็อย่าง service ดีหมดเลยค่ะ
วันนี้เรามาส่งน้องแพรนะคะ น้องแพรเป็นวีซ่า D4-1 เป็นวีซ่านักเรียนระยะยาวนะคะ น้องแพรอายุ 20 ปีค่ะ ใช้วุฒิม .6 สมัครนะคะ โรงเรียนรัฐบาลค่ะ น้องแพรมีพี่สาว support นะ น้องแพรรอผลนานไหมคะ
ประมาณ 12-13 วัน
12-13 วันไม่รวมวันหยุดนะคะ น้องแพรมีมหาลัยไหนที่ตอบรับนะคะ
ซอคุณกว่า
ซอกุนกวนนะคะ
ค่ะวันนี้มาส่งน้องรับพาสปอร์ตค่ะ น้องรอผลประมาณกี่วันคะ น้องรอผลประมาณ 14 วันทำการนะคะ น้องใช้อาชีพของผู้ปกครอง support นะคะ ยินดีกับน้องด้วยนะคะ
ค่ะตอนนี้นะคะก็ถึงเกาหลีเรียบร้อยแล้วนะคะ อยากจะขอบคุณนะคะ บริษัท Couple Mary นะคะ คอยช่วยดำเนินเรื่องวีซ่าให้ทุกๆอย่างเลยนะคะ จะบอกว่าระหว่างที่รอวีซ่านะคะ บริษัทก็คอยถามตลอดคอยให้กำลังใจเรื่องวีซ่าว่าเออยังไงก็ผ่านยังไงก็ผ่านแล้วก็ผ่านมาได้นะคะ มาด้วยวีซ่านักเรียนค่ะวีซ่า D4 ค่ะ ขอบคุณบริษัทนะคะ
วันนี้มาส่งลูกค้าสนามบินนะคะ ลูกค้าเป็น D4 เป็นเรียนระยะยาวนะคะ ลูกค้ารอผลประมาณกี่วันคะ
รอประมาณ 13 วันทำการค่ะ
13 วันทำการไม่รวมเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันหยุดนะคะ ลูกค้าเรียนมอะไรคะ
มซกัง
มซกังนะคะ
ก็อยากจะแนะนำ Couple Marry and Visa นะคะ ดูแลดีมากๆเลยค่ะ ตั้งแต่รับรองเอกสารสมัครมหาลัยจนถึงยื่นวีซ่าเลยค่ะ แล้ววันนี้พี่เขาก็มาส่งที่สนามบินด้วย
ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจอยากจะเรียนมหาลัยเหมือนเรานะคะ เหมือนน้องคนนี้สามารถทักมาหาได้เลยนะคะ Couple Marry and Visa ยินดีต้อนรับค่ะ